สบายดีเนาะพี่น้องสบายดีเพื่อนๆพมดทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้บาจเจีาจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษเนาะทั้งสองแห่งทั้งสามแห่งอยู่ในแขวงสวรรค์เขตเลยค่ะสิพาไปมหาวิทยาลัยแขวงสวรรค์เขตอ่าพาไปมหาวิทยาลัยแขวงสวรรค์แต่ว่าตอนนี้สิพาไปเขตเศรษฐกิจพิเศษ สแลนเซโนโอันนี้แมนอยู่วงเวียนในโน้ตเสาเนาะอยู่วงเวียนในโน้ตเสาอ่าขี่มาตามทางเดิ่กเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปกับประมาณ2กิโลนี่แหละกิโลหนึ่งด้วยว่า2กิโลเนี่ยก็ะห่อนแหละเดี๋ยวเข้าไปน้ำกันด้วยเนาะพี่น้องเนาะสบายดีหมูเพื่อนสบายดีเอฟซีมุดทุกคน สำหรับคลิปนี้เบาจันเจ้าจะพาทุกคนไปเบิงเขตศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนโซนซีอีกข้างหนึ่งนาะพี่น้องนาอหลังจากที่แต่ก่อนเท่ากันจะพาทุกคน,นไปอีกแต่ว่าครั้งนี้เบวจันเจ้าจะอาเอาภาพมุมสูงให้พี่น้องในเบิงภาพมุมสูงนี่เขาจะเห็นโอ้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอจะเห็นการพัฒนาภายในเขตศรษฐกิจพิเศษสวรสวรค์เซโนโซนดีซึ่งว่าเป็นโซนอสังหาดีมาซับ เป็นโซนก่อสร้างอาคารบ้านเฮือนคอนโดบ้านพักบ้านจัดสรรในละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังเดินทางมาหอดสีแยกสางคู่หรือว่าสีแกยกวิดทะยไรสางคู่แขวงสวรสคิเกศทีว่าอยู่ขวามือเฮาในละพี่น้องเอ้ยตั้งอยู่ที่บัตอ,อ,อ,อุดมวิไรนะครไก่สอนพอมีหารแขวงสวรรคิเขศซึ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรดเซโนโซนดีทีบา่าวจันเจา้าจะพาทุกคนไปเนี่ย ห้างจากวงเวียนไดโนเสาร์หรือว่าห้างจากสางคูซะเนาะประมาณ1นกิโลเมตรกว่าๆพี่น้องเอ้ยประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นพี่น้องรือว่าอยู่ในเขตซ่านเมืองของนครไก่ซ้อนพรมิหารที่เาเห็นอยู่สองข้างทางนี้อันนี้ก็จะเป็นบาดอุลมิไรนะครไก่ซ้อนพรมิหารเด้อพี่น้องเราว่างทางไปเกตเรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนโซนดีนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับ,บริเกรกวงบริเก้ยังดอกพี่น้อง ขวามือเท่าที่เท่าเฮ็ดอยู่นี่อันนี้ก็จะเป็นบิทัญไรเทคนิควีซ่าสีแขวงสวรรค์เขตเนาะเราพี่น้อ,นองเนาะปัจจุบันนี้กับมา,บาเ,เบ่าใจเจ้ากับข้าเพื่นอนเพื่อนมาหอดนาท่างเขาเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนจุดดีนเนาะพี่เอียนใส่ว่าสวรรค์เซโนสเปเชียลอิคโนมิกโซนอ๋อโซลี่บ้านสวรรค์บ้านสวรรค์ใหม่ซื่อโครงการเปิดบ้านสวรรค์ใหม่นี่ว,ว่า สวัสดีซิตี้คอมพานีดีมิต็์ตามที่เป็นเขียนอยู่เถึงเนาะอันนี้นะจะเป็นประตูทางโค้งรประตูโค้งทางเขา่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสวัสดิโนจุดดีนี่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ว่าเน้นในการสร้างอสังหาริมทรัพย์เนะาะบอกว่าจะเป็นบ้านพักบ้านพักคอนโดหรือว่าของเซาต่างๆเนาะอันนี้มันจุดเด่นของเพิ่นเนาะ อันนี้แม่นติดกับทางเด็กเก่าเดี๋ยวเราจะเจ้าจะพาทุกคนเขาก็คือมันห่างจากอ่ามันห่างจากวงเวียนแลนดสเช์มาประมาณหนึ่งหรือสองกิโลเมตรลังทีขอ่ขอยพาทุกคนกลางทีข่อยพาทุกคนขี่รถมาแต่เดินต้นจแต่เนาะอ่าอ่าจะหน่อยจะพาทุกคนขี่รถเขาไปทับส้มเบื้องไนนล้ำกัน เบื้องในผมพร้อมกันว่าจะมีหน้าตาเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวยุบุ๊ตพุ่นเนาะต่างกันเระมาณหาหอยเม็ดจะเป็นโซนซีเนาะโซนซีโซนโซนีใกล้ๆกันพี่น้องปินหนาใส่กันเลยไปเดี๋ยวสีเปาจ่ยนแจวสีผ้าทุกคนเขา่าไปเบิ้งครับส้มเนาะจะเป็นแนวไรกันครับส้มมาฟังนคำกันเลยนะพี่น้องเลย เขามากเมื่อกี้น,นะครับมีทหารยามเนาะเพราะว่ามันมีศูนย์กักโตมันมีศูนย์กักโตอย่งังไนศูนย์กักโตคนติดโควิดทหารเป็นยามแต่ว่าโอเคเขาก็บดไอจอดเนาะเขาบดไอเข้าไปส่วนนั้นแต่ว่าเขาจะมาในส่วนที่ว่า,าเป็นภายในโครงการของเขตกิจพิเศษตะวันเชโนโซนนี่เนาะในโครงการเคน,นที่เอวเห็นแหละแต่จะเป็นเป็นเฮือนเป็นเฮือนมินดา เพื่อนมิดดาพี่น้องเลยไปเดี๋ยวจิา้าคนขี่รถหรอกเป็นปลาเบิดอะไรพี่นอ้นองเพื่อนมิดดาพี่น้องได้พิเตษใหญ่ จะเฮื่อนพี่น้องร้ายล้างเติบเพื่อนี่โอ้เป็นเฮื่อนเดียนกันเลยตรงนี้เป็นเฮื่อนวินดาอันนี้มันไพ่ในโครงการเดิอพี่น้องเด้อ Chắc đang nghe nhạy cái đoạn này ừ. Yên là cả hồ sức xíu <cười> <cười> À mình đây thì nào đấy. Bắt cơ bản อัศวชนเนาะขอมาจับจองอยู่โซ่ข้าวบางทีเาเห็นเป็นตุเป็นตเนแหนเนาะโอ,นะโอ้กวงเติบเนาะกวงเติบนะเป็นเฟื่นอนหมูเฟื่อนทุกคนกวงเติบ มีแต่เหื่อนเนาะนี่ก็แม่นเนาะอันนี้คือทางว่าเอาตุวนอกรนะ่น้องกระชิมีแต่เหื่อนนะสุดใหญ่กระิเป็นต่างกันทีว่าสามวันท่านแล้ว เป็นเงื่อนที่วาก,กเศร้าขึ้นกะสีมีประชาสนเนาะประชาสนพระสาชนที่ิ่นวมีบอนอยู่อาศาัยพันกาเห็นโอกาสนี่แหละเนาะมาสั่งตูบมาใส่ยั้งอยู่ในนีเนาะแต่ว่ากะสีมีพระสาชนเนาะที่ว่าวามีที่อยู่อาศาัยพันกามาจับจองอยู่สัวข้าวปลูกตูปุูกยั้งเนาะบางคนกระปูกพัก ข้นกับลูกพักปลูกหญ้าดังที่เยาเห็นเมื่อกี้นี่แหละเมุกีมาด้วยว่าบอดนี่นี่แหละเห็นบอสต้นไม้ต้นอะไรก็ใหญ่ยีนดีนี่แหละพี่น้องโอ้กวงางยีงนดีใหญ่ยีนดีปลาเดซิป้าขี่ขึ้นมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อพาทุกคนเลาะเลย ก็จะเป็นบันเทือนของประชาชนเนาะเป็นเขตบันเทือนของประชาชนบคด้าพี่น้องเลยอ๋อเสากับภูเงนต้นเนี่ยหน่อยพี่รองเลยต้นหมักใหญ่นี่แหละพี่น้องเลย เป็นปลาไปบิดเลยกระสิมีราษาส,สนนะ้นเนาะเป็นมาจับจองอยู่สัวข้าวอันนี้นเพราะาว่าพลอที่มีบนอยู่อาศัยเมนกันมาจับจองอยู่สัวข้าวอ้มีเผา่านน้ำ่น้เรามีเผาทานน้ำม,ม,ม,มีหุ่นน้ำนี่ ถ้าคีดดีพี่น้องเลยก่วงเตอพี่น้องเลยเทียวกับมูบานมูบานหนึ่งขนาดนั้นเ,เป็นมูบานจัดสันโป้งการนี่นาจจลมลมเลิกไปแล้วเนาะนนาจะโมมี่ปูท่วามาลุง่งทึ้นต่อประมาณนี้แหละอ่า ตัวที่แลวก็มีเนาะพี่น้องเนาะประมาณซิบกว่าลังเนี่ยละตัวที่แลกนะตัวที่แลกบอกว่ามันซิบกว่าลังเนาะนอกจากอ่านอกจากเพื่อนจัดสันเหล่านี้แล้วก็ยังมีเป็นคอนโดเนาะแป่ว่าคอนโดประมาณสองตึกโอู้อยูคนนะอะยุคนพวกใหม่ใหญ่กว่านะเนาะประมาณสองตึกหรืออยู่ในนี้ก็สิมีห้องงานปิ๊กผมอย่างเงี้ยนแหละแต่ว่าปัจจุบันนี่เป็นกคใสิเป็น ศูนย์ปิดป่วรโควิด -19 อยู่ไกลๆเนาะทังขาสีแดงเละน,น้อยน่ะเนาะศูนย์ปิดป่วคนติดโควิด -19 อ่าก็สิมีหลายอย่างเนาะนอะกจากว่าบ้านจัดสรรเฮือนจัดสรรแถวเย็นอยู่นี่ก็สิมีส่วนที่สั่งแล้วก็สิเป็นห้องพักเนาะห้องพักของแถวหลายเนาะอยู่เบือ้องแต่ว่าอยู่เบื้องหน้าเนาะแถวเบื้องหลังนี่จะเป็นบ้านจัดสรรอ,อ่าหัวใหญ่ดีไปเลย เป็นอะไรพี่นองแน่นันก็คือภาพบรรยากาศเนาะที่เ่าขอได้พาทุกคนเขามาเที่ยวส้มมาหาบส้มภายในใเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนโซนดีเนาะซึ่งเป็นโซนโซน่ะสังหาดีมาซับฮะนะแ้วนกะ็ภาพนุมร่วมเนาะที่ขอได้ภาพทุกคนขี่รถรอเบิ้งเลยค่ะภาพมุ่มสูงก็คือสีตอบโจทย์ในทุกคนในเบิ้งเนาะให้เห็นภาพโดยรวมว่าเป็นแนวไรแน่เนาะก็ยังให้ทุกคนได้เห็นฮนะเน่ะ โปรที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างเมืองต่างแขวงก็จะได้เห็นความพัฒนาเนาะของแขวงสวรรค์เขตว่าด้ามีการพัฒนาด้ามีความกระตือรือร้นอยากจะพัฒนาแขวงอยากจะพัฒนาประเทศชาสตร์เนาะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าประเทศชาติบบานเมืองเข้ากับด้ยยุ่ซือเนาะก็มีความกระตือรือร้นอยากพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเนีคือกับประเทศเพื่อนบานของพวกเขาเนาะฮ็ดแนไลฟ ประเทศสารบาทเมืองเห็ดแนวเล่แขวงเมืองสีพัฒนาเพิ่นกาไปยามเห็ดทุกวิธีทางดังทีเฮาเย็นภาพอยู่ต่อหน้าของทุกคนนี้ก็คือเป็นเฮือนเป็นบานจัดสรรก็ถือว่ามีส่วนที่สางแล้วเนาะส่วนที่สางโมเดลกับรรอถ่านดายึ้นที่จะมาส้างต่อในการก่อสร้างต่อไปันฮะ อเพราะว่ามันก็เป็นโครงการหนึ่งที่ไงก็ต้องใส่ทื่นมหาศาลนนอ,อ่ะเนาะอ่ะอันนั้นก็เป็นเดืองของอ่าทื่นห้อนเดืองของการลงทื่นของเขาเนาะแต่ว่าเขาับพาทุกคนมาเบิ้งแหละอ่ามาเบิ้งค่วมพัฒนาของแขวงสวรรค์เขตไปที่เขามาครับส้มก็ฝาก,ฝากทุกคนกดติดตามเ้อกดไลค์กดแชร์คลิปนี่เนาะฝากน้ำลายเราพีน้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เบา จับเจ้าฝนะาจับเจ้าเซนแนลส่งจับเจ้าเซนแนลเข้าเลยมีหยดซับสกายคือครับส่งลื่นเพราะว่าบ้านจันเจ้าเองกับบุอคคลจะมีเวลาออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนในห,หับส้มกันเนาะขอบใจทุกคนเด้อบ๊ายบาย